สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันในหน่วย
กินดีอยู่ดีมีสุขค่ะคุณครูตู่ขา
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องใหม่นะคะ
ค่ะ การพักผ่อนนอนหลับค่ะ
อ๋อ
นะคะ เอ๊ะ การนอนหลับเนี่ย
ถ้า
ผู้ใหญ่เป็นยังไงนะคุณครูน้ำ
ผู้ใหญ่เหรอคะต้องนอนวันละแปดชั่วโมงแต่แล้วทำไมเราต้องนอนพักผ่อนด้วยล่ะคะคุณครูตู่
โอ้ เพราะว่าเราจะได้พักผ่อนสมองที่เพียงพอ ตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะได้รับรู้สิ่งที่มีความรู้มากขึ้นค่ะ
อืมอย่างนี้นี่เองแต่เด็กเราก็ต้องนอนสิบเอ็ดชั่วโมงใช่ไหมคะอย่างต่ำเพื่อการพักสมองพักสายตาใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ
เวลาตื่นขึ้นมาจะได้สดชื่นหลังจากที่ได้นอนหลับพักผ่อนแล้วเหมือนที่เราให้เด็กๆนอนตอนกลางวันใช่ไหมคะคุณครูตู่
ค่ะ ใช่เลยค่ะ
อืมเพราะว่าตอนเช้าช่วงเช้าเราก็ทำกิจกรรมเยอะแยะเลยใช่ไหมคะเวลาที่อยู่โรงเรียน
ใช
เห็นไหมล่ะคะเด็กๆคะการนอนพักผ่อนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเลย
่ เด็กๆก็ต้องนอนพักผ่อนตามเวลาที่กำหนดนะคะ เพราะเด็กๆยังตัวเล็กนะคะ
อื
อืม
ม
ค่ะ จะต้องนอน ถ้าเด็กๆนอนไม่เพียงพอ เด็กๆก็จะรับรู้สิ่งที่ให้ความรู้นั้นไม่เพียงพอกับเด็กๆนะคะ อาจจะจำไม่ได้ อ่อนเพลียบ้างอะไรบ้างนะคะ ฉะนั้นเราต้องพักผ่อนนอนหลับให้เป็นเวลานะคะ เพื่อสุขภาพร่างกายของเราด้วย จะได้เจริญเติบโตขึ้นมาอย่างมีคุณภาพนะคะ
อืมอย่างนี้นี่เอง
อืม ค่ะ
เหมือนตอนกลางวันเด็กๆก็ต้องนอนใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
ตกดึกเด็กๆนอนดึกได้ไหมล่ะคะคุณครูตู่ขา
ไม่เลย เราจะนอนแข่งผู้ใหญ่ไม่ได้ เอาเราจะนอนอยู่ดึกเหมือนผู้ใหญ่ไม่ได้นะคะ
อื
อืม เราจะต้องรีบนอนก่อนคุณพ่อคุณแม่เลยนะคะเพราะว่าเรายังตัวเล็กค่ะ
ม อ๋ออย่างนี้นี่เอง อ๋อใช่แล้วค่ะเด็กๆขาเวลากลางคืนเด็กๆก็ไม่ควรที่จะนอนดึกใช่ไหมคะ
อืม ใช่แล้ว
ต้องนอนตั้งแต่กี่ทุ่มนะคะสองทุ่มครึ่งใช่ไหมคะเป็นต้น
ใช่แล้ว
อ๋อการนอนที่ดีนะคะสมองของเราก็จะได้พักผ่อนไปด้วยค่ะเราจะได้ไม่ต้องคิดเยอะสายตาเราก็ได้พักผ่อนพอตื่นขึ้นมา
ก็สดชื่น
หน้าตาของเราก็จะสดชื
สดชื่
น่เห็นไหมล่ะคะการนอนหลับพักผ่อนมีประโยชน์มากๆเลยแล้วเด็กๆล่ะคะอย่าลืมทำตามคุณครูนะคะต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ
นค่ะ
เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการนอนหลับพักผ่อนไปแล้ว ทีนี้หลังจากตื่นนอนเราก็ต้องมีอีกหนึ่งวิธีนะคะ คือการเก็บที่นอนของเด็กๆนั่นเองค่ะ ใช่แล้วค่ะ การเก็บที่นอนก็เป็นการสร้างนิสัยความมีระเบียบ แล้วก็ฝึกให้เด็กๆรู้จักรับผิดชอบ เด็กๆจะได้มีความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง ฝึกให้ลูกเก็บที่นอนก้าวเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ของลูกๆนะคะ เป็นรากฐานของการมีวินัยนั่นเองค่ะ อย่าลืมเก็บที่นอนหลังจากตัวเองตื่นนะคะ พับที่นอนพับผ้าห่มให้เรียบร้อยค่ะ
แล้ววันนี้นะคะ คุณครูน้ำกับคุณครูตู่ก็มีสาระมาฝากเด็กๆเท่านี้ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ